ตัดลง YouTube เหมือนกัน ว่า keznit ไปไหน คนน่าจะอยากรู้อยู่เหมือนกัน keznit ถามว่าเขาไปไหนเหรอ ขออนุญาตก่อน ขออนุญาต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 หาข่าวให้เจอก่อน ข่าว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 ขอบคุณที่ชงคำถามเข้ามาครับ ผมจะได้มีคอนเทนต์เพิ่มในการตัดลง YouTube นะ ขออนุญาตคัดนะครับ ปุ๊บ อ่ะ keznit คุณเฟียสศูนย์ศูนย์หกถามว่าไปไหน คุณเฟรนหรือไฟ เอ็น เอ็น ของฝั่งบราซิล เขาบอกว่า keznit เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะต้องเล่นในระดับ Ascension ครับ ซึ่งเนี่ยเป็นหนึ่งในกรณีศึกษานะครับ ว่าคุณเป็นคนเก่ง แต่คุณปิดโอกาสตัวเอง เพราะ เขาบอกว่าข่าวลือที่ผมได้ยินมาคือเขาเนี่ยจะอยู่กับทีมระดับ Ascension ในลาแตม เหตุผลก็คือเขาคุยกับทีมใน เอ็น เอ แล้วมันได้ผลออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บวกกับเหตุผลที่ว่าเขาเนี่ยอยากที่จะสื่อสารเป็นภาษาสเปนกับ roster ที่มันพูดสเปนได้มากกว่า แต่ปัญหาเลยก็คือแม้แต่ทีมที่มันเป็นลาแตมที่ดูแล้วจะพูดสเปนอะตอนเนี้ยเขาเหมือนจะหันไปใช้ภาษาอังกฤษในการพูดในการเล่นแทนภาษาสเปนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเลยไม่มีโอกาสที่ keznit เนี่ยจะได้ในสิ่งที่เขา prefer ว่าเขาอยากเล่นคือเขาจะเล่นโดยการที่สื่อสารเป็นภาษาสเปน ซึ่งผมบอกไปแล้วนะครับว่าภาษาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ อย่างน้อยคุณควรได้สองภาษาในยุคนี้ไม่ว่าจะภาษาอะไรก็ตาม แต่อังกฤษเนี่ยคุณใช้ในการทำมาหากินได้ตลอดอยู่แล้วแหละ เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันเป็นภาษาที่ใช้ต่อยอดไปภาษาอื่นๆต่อได้ แต่ keznit เขาเลือกที่จะอยู่กับภาษาที่เขาพูดเป็นภาษาแรกคือสเปน และเขาต้องการที่จะพูดแบบ full com voice ด้วย เพราะงั้นมันเลยมีข่าวมาว่าก่อนหน้านี้นะครับ เขาไป take กับ Giant ใช่ไหม เค โอ ไอ แล้วก็ Heretics และหลังจากนั้นน่ะข่าวหายไปแล้ว และมีข่าวว่าเหมือนทีม เอ็น เอ เนี่ยสนใจเขาอยู่ในช่วงหนึ่ง แต่ทีม เอ็น เอ เนี่ยเขาก็ใช้เอ่อ Eng Comp เป็นหลัก พวกนี้ใช้ Eng Comp เป็นหลัก และดูเหมือนว่า เค อาร์ ยู และ Leviatán อาจจะ prefer ในเรื่องของภาษาอังกฤษขึ้นมาเป็นภาษาหลักของการพูดคุยในทีมแล้ว ระหว่างตอนเล่นนะ เพราะงั้นน่ะ keznit ที่อยากจะได้ในเรื่องของ option การพูดภาษาสเปนแบบ full time มันไม่ได้เลย เขาก็เลยต้องอยู่ในระดับของ Ascension ต่อในการแข่งนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่า โอเค